ฮัลโหลเพื่อนระเบิดมาเพื่อน เออสวยแจ่ม ตรงนี้แหละ แปะดีวะ เออแปะตรงนี้แหละแปะไป เอาแปะไม่ได้เอาอะไรวะน่ะแปะดีวะ เอา เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยตัวบ้องตัวบ้อง โอ้โหมันชุบว่ะเฮ้ยกระโดดโคตรสูงเลยว่ะ โอ้โหกระโดดข้ามหัวเลยคิดว่าจิงโจ้อะน่ะ โอ้โห ไม่รู้นะว่าจิงโจ้อะน่ะ โอ้โหเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหลังยิงหลังยิงเฮ้ยเจ็บ ดีนะเป็นคนมีไหวพริบสเต็ปดี โอ้โหข้างในเต็มเลย เอาบ้องมาก่อนเอาบ้องมาก่อน นี่เลยเดี๋ยวเจอปืนระเบิดยัด เคยโดนไหมปืนระเบิดยัดเลยนี่ไงนี่นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงโดนปืนระเบิดยัดไปดิ โอ้ยเอ้ยหลังยิงอีกแล้วเกือบตาย เลือดละห้า โอ้โหไม่มียาซะด้วย ตัวแล้ว โอ้โหบ้านน้องผมโดนแล้วครับโอ้โห มันแลดแล้วครับโอ้โหจะแตกไปนะครับ ยิงบ้องอัดไปแล้วครับผม เฮ้ยเจอตัวว่ะเฮ้ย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 เจ็บนั่นน่ะ เจ็บนั่นน่ะโอ้โหไม่ตาย เป็นคนนี่อาการสาหัสเหมือนกันนั่นน่ะเข้า ไอ ซี ยู นั่นน่ะเอาเป็นคนน่ะ โอ้โห ไม่ตายได้ไงวะ ตัวบ้องมาหลบไปแล้ว ทำไงดีวะปั๊บคิดดิปั๊บคิดดิปั๊บปั๊บคิดก่อนคิดก่อนอ่ะหลบใต้บันไดก่อนปั๊มยาก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน ไอ้ปั๊บไม่อย่าโลนดิใจเย็นใจเย็น โอ้บนเขาบนเขา เฮ้ยมีตัววิ่งมา เฮ้ยยิงไม่เข้าโอ้โหมันใส่พระอะไรวะน่ะ โอ้โห อะไรวะน่ะยิงไม่ตาย โอ้โหเป็นไงล่ะไอ้ปั๊บมึงพูดมากไงมึงตายเลยนะบอกแล้วอย่าพูดมากขี้โม้เยอะด้วย พูดมากเลยขี้โม้เนี่ยเป็นไงล่ะตายเลย เขาบนเขาอ่ะอ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมก่อนกี่ตัววะน่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เฮ้ยทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อน เฮ้ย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 แตกสองแล้วเพื่อนแตกสองแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนอย่าลุมดิเพื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน เพื่อน ไปยิงมาเลยเพื่อนไม่ต้องชุบไอ้อย่าชุบไปยิงมันก่อนไปยิงมันกัน ไม่เดี๋ยวเกิดใหม่เอา เฮ้อ ลุยเลยเพื่อน เฮ้อ เอื้อ อ้าวหนุ่มบ้านไหนวะน่ะหนุ่มบ้านไหนวิ่งตัดหน้าวะพ่อหนุ่ม เอ็งหนุ่มบ้านไหนวะ หนุ่มบ้านไหนนี่ไง เก็บของก่อน ขอแต่งตัวก่อน เจนเย็น เจนเย็นเจนเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดักปาดใครเดียวไปร้อยปีพ่อหนุ่ม เฮ้ยชุดหายเฮ้ยชุดหายโอ้โห งานนี้บอกเลย ต่อให้ลุมทั้งแขนก็เอาไม่ลง แน่แน่ขี้โม้เยอะอีกแล้วไอ้ปั๊บคนดูเริ่มเกลียดมึงเยอะแล้วนะ เฮ้ยฟาร์มัสเก็บฟาร์มัสก่อน ปั๊มยาก่อนเพื่อนใจเย็น ไม่รีบไม่รีบเพื่อน โอ้ยยิงโดนได้ไงวะโอ้โหคนกำลังปั๊มยากำลังเสร็จเนี่ย โอ้เปลืองยาฟรีไปหลอดหนึ่ง ไงดีวะ เฮ้ยหนุ่มบ้านไหนวะเฮ้ยหนุ่มบ้านไหนมานั่งซุ่มมองวะเนี่ย เฮ้ยเอาไม้มาด้วย สักสองพัน เฮ้ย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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโนสโคปรู้จักไหมโนสโคปอ่ะ มีของไหมโอ้โหไม่มีแต่เสื้อเหล็ก ยิงเลยวะ ยิงเลยวะยิงยิงเลยวะหนุ่มบ้านไหน เดี๋ยวโหสเปรย์จากบนบ้านวะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ก่อน วางบังเกอร์ก่อน ใจเย็นปั๊มยาก่อนโอ้โหยาหมดแล้วด้วย ยาหมดแล้ว ไงเดี๋ยวน่ะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋เข้าหัวไปดิหนึ่งนัดนะโห หัวเกือบขาดนั่นนั่นไงนั่นไงโอ้โหหลบก่อนหลบก่อน ดีนะ เอ๊ะแอนโผล่มาอีกแล้ว แป๊บนึงครับ วางอีกอันหนึ่งก่อน การด้านข้าง มีไหนแล้ววะโอ้ยต้นไม้บัง เจ็บแชวบ แชวบ เฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วอะเฮ้ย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 เจ็บนะเพื่อนเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนไปสองนัดนะเพื่อน อาการสาหัสเหมือนกันนะเพื่อนโอ้โห หลับไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวัดเดี๋ยววัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ค่อยคุยกันก่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อน โผล่มาดิเพื่อนโผล่มา อืมเอาไงแคมป์ดีวะ ไอ้ปืนนี่ยิงมันยิงเหล็กเข้าวะ เฮ้ยเฮ้ยโผล่หัวมาวะโหสโคปไม่มี อืมยิงตรงไหนดีวะตรงนี้แหละเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โหยิงไม่เข้า โอ้โห ยิงเหล็กไม่เข้า ทำไงดีวะเนี่ยเพื่อนเอาระเบิดมันดิเพื่อน เอาบอท ระเบิดเดี๋ยวเพื่อน มีระเบิดไหมเพื่อน
Supplies are here.
เอาระเบิดเอาระเบิดมาระเบิดมาระเบิดระเบิดระเบิดเร็วด่วน สวย แจ่ม แปะดีว่า นี่ไงเจาะอยู่ตรงนี้แหละ เจาะทางฝั่งบ้านเรานั่นแหละเพื่อนได้ยิงครบได้ ไปเปิดประตูออกมาวะรีบแปะดิเวนเอ้ย แปะดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเข้าหัวไปดิเข้าหัวไปดิเฮ้ยมีตัวโดดลงมาเฮ้ย เฮ้ยตัวบ้องซะด้วย เฮ้ยจิงโจ้มันกระโดดนี่ไงนี่ไงซ้ำด้วยเดี๋ยวมันชุบอีก ซ้ำก่อน โอ้โหบ้อง โอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันอัพแล้วอะโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 ดีนะผมมีไหวพริบ ขออีกลูกเดียว นี่ไงแปะเอ้ยหลังยิงเอ้ยหลังยิงหลังมาดิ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 โอ้โหจะหลอยใครอ่ะ ก็หลอยไม่ตายอ่ะอย่าหลอยเลยเพื่อน นี่ไงเอาบ้องมาแล้วเพื่อน นี่ไงยิงยัดเข้าไปหนึ่งลูกสองลูกสามลูก สี่ลูก ห้าลูกเอานอกหมด หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังยิงโอ้ยโอ้ย โอ้ย เพื่อน ยาไหมเพื่อน ยายา เอายาอย่างเดียวน่ะ โอ้โห ดรอปรองเท้าไปเก็บทำไมว่ารองเท้าแตกเนี่ย ยายา สมนี่มายา ยาไปไหน โอ้โห ไม่มียา เออ สวย ยาสองหลอด ยาสองหลอดก็ต่อชีวิตได้อยู่วะ ข้ามวิ่งก่อน ข้ามวิ่งก่อน ใจเย็น ใจเย็น อย่าโลนดิ โอ้โห อ่ะ พักยกเสร็จแล้ว วางบิว ใช้บิวก่อน ยิงอะไรปะ เคลียร์บิวก่อน เคลียร์บิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเลยลื้อเลย ลื้อเลยเพื่อน เฮ้ย อย่าลื้อฐานดิ เฮ้ย เฮ้ย อย่าลื้อ อย่าลื้อ อย่าลื้อฐาน นี่เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เอาเจอบิวพอดี ไหน ตะกี้เห็นหออยู่บนหอในตัวหนึ่ง ไหนขอขึ้นไปดูหน่อยดิ เอ้า ไม่มี เอ้า กลายเป็นศพไปแล้วอ่ะ บอทวิ่งตัดหน้า ไหนดิ ดูของหน่อยดิ อ้าวลูกว่อง โห เพื่อนเก็บน่าเก็บไปเยอะอยู่นะ เฮ้ย ซีโฟ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนมือไว โอ้โห ลูกบ้อง ผมไม่ทันดูของในแคมป์ มาไปดูแคมป์นู้นนะ ของลูกบ้องน่าเยอะอยู่นะครับ มันยิงบ้านไปหน่อยเดียวเอง อืม อืม โอ้โห เฮ้ย เตียง เตียงยังไม่วางเตียงใหญ่เลยนะ ว่าวางเตียงใหญ่ยากกว่านี้อีก เอาเตียงใหญ่มาไม่วางกันวะ งงวะ วางแต่เตียงเล็ก ก็โหไม่วางเตียงใหญ่ อะไรของมันวะน่ะ วิ่งกลับบ้านก่อน เอาของไว้เก็บก่อน เอาของไว้เก็บก่อน อืมเอาของไว้ที่กล่องไหนดีวะ ไว้ในบ้านก็ได้วะ อืมเอาไว้ไหนดีวะน่ะ เอากล่องเต็ม เอาลูกบ้องไว้กล่องนี้แหละ โอ้โหปืนได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วเจ้าโจ้